อร่อย โอเคผมสวัสดีครับผมภูมิFlicKerนะครับผมก็วันนี้ครับเราก็จะมาเล่นเกม Minecraft สอนสร้างอีกเช่นเคยครับผมนะซึ่งบ้านในวันนี้ครับผมที่เราจะสอนสร้างนะคือบ้านใต้น้ำนี่ข้างหลังนี่เองนะครับ ซึ่งบ้านใต้น้ำนี้จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยครับโอเคครับผมนะก่อนอื่นก็ให้ทุกคนหาพื้นที่ที่มันแบบโล่งๆเงี้ยเป็นทะเลอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ลงใต้น้ำมาเลยนะครับ ก็หรือจะสำรวจก่อนก็ได้นะมีอะไรบ้างแต่อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> มีแต่ปลาว่ายไปมาครับแล้วก็มีปลาหมึกด้วย เดี๋ยวเราจะเลือกสร้างข้างล่างตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ตรงนี้เลยนี่ ซึ่งของที่ใช้สร้างก็จะมีแค่ ประตูนะครับนี่ประตูแค่นี้ครับแล้วก็ วางไปปุ๊บ นี่เรียบร้อยครับบ้านใต้น้ำนะครับผมนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่วิธีการเข้าบ้านก็ แค่นี้ครับเปิดประตูแค่นี้นะแล้วก็เข้าไปแล้วก็ปิดด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
นะ เหมือนมึงเหวออะ
โอเคครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นที่นี้ด้วยกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผมถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมแล้วซอมบี้ใต้น้ำมันถืออะไรวะนะ เบ็ดตกปลาเหรอ โอ้โห ถือได้ไงวะ <laughs> นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ See you again บ๊ายบายครับ